สวัสดีครับทุกคนผมป๊อป Nucky TV นะครับ วันนี้เข้าสู่ช่วง Team of the Year วันที่ 5 และวันนี้ที่มาใหม่แน่น ๆ เลยนะคือนักเตะกองหลังของ Team of the Year นะครับ ทั้งหมด 5 ใบนะครับเข้ามาแทนที่มิดฟิลด์เรียบร้อยนะครับเราจะพาไปส่อง stat กันแล้ววันนี้มี SBC ทีเด็ดมานะที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือพอป็อกบานั่นเองนะครับ มาเรียบร้อยเราก็จะพาไปส่อง stat ความคุ้มค่าเก่งหรือมาดีไม่ดียังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปส่องกันดูนะครับ ยังไงก็ก่อนไปฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย ไปครับ พอป็อกบา flashback กับ rate 90 นะครับ ค่าทำ4 quest rate 83 86 87 แล้วก็ 88 โอ้โหแช่แพงอยู่เนี่ย ถึงตัว rate สูงอาจจะราคาอาจจะไม่ได้พุ่งมากแล้วตอนนี้ แต่ก็ราคาค่าทำก็เอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับพอป็อกบาเป็น flashback เวอร์ชันไหนขอดูก่อนเป็น flashback เวอร์ชัน Team of the Year ฟีฟ่า16 นะครับฟีฟ่า16 เลย ดู stat กันหน่อยดีกว่า นะครับ สกิลมูฟ5ดาว เท้า 4 work rate เป็น high medium สำหรับป๊อกกี้นะครับตำแหน่งเป็น CM CDM แล้วก็ LM นะครับนะโอ้โห ความเร็ว 78 83หรอ Finishing 80 แต่ยิงไกล 89 แล้วก็ยิงแรงถึง 96 นะครับ Passing ค่อนข้างสวยเลยแหละนะ Vision 94 Short Pass 90 กับ Long Pass ก็ 96 นะครับ จ่ายบอลถือว่าสวยดีนะแต่ค่า cross ไม่เยอะนะ ตรงนี้ส่วน Dribbling เนี่ย 90 นะครับ Agi 82 กับ balance 80 ไม่ค่อยคล่องมาก แต่ว่าดูค่า ball control กับค่า dribbling เนี่ยมันเป็นจุดเด่นตรงนี้นะครับครองบอลดีเลี้ยงบอลดีนะครองบอลดีเลี้ยงบอลดี stat เกมรับเนี่ย defending 80 นะหม่งลูกกลางอากาศใช้ได้ intercept อะไรโอเค แต่ว่า defense average แค่ 70 นะครับนะจังหวะจ็อกกี้อาจจะไม่แจ่มเท่าไหร่นะส่วน physical 91 นะ stamina 86 กับ strength 95 นะโอ้โห trait เนี่ย มี flair มีจ่ายไกล ยิงไกล playmaker ยิงไซก้อย technical dribbler นะครับสำหรับป็อกบา work rate อ่ะมันเป็นแบบ high medium นะ ถ้าจะมองเป็น box to box มันก็จะเป็น box to box แบบว่าเติมเกมรุกเยอะหน่อยนะสำหรับป็อกบา <coughs> ส่วน stat เนี่ย มันไปแจ่มทางเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลนะป็อกบานะครับส่วน stat เกมรับก็ใช้ได้นะ อาจจะไม่ได้เกมรับไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าก็รับได้ดีอยู่นะตรงนี้แล้ว physical ค่อนข้างดีตรงที่ strength สูงถึง 95สำหรับป็อกบาเดี๋ยวเราต้องลองไปลองใส่เคมี แล้วเดี๋ยวขอดูราคากลมๆอีกทีนะครับว่า ราคาพี่แกเท่าไหร่ ป็อกบาราคา 600,000 นะครับ 600,000 กลมๆ ตรงนี้โหผมว่าก็แอบแพงอยู่ดี600,000นะ 600,000แต่มันก็ เป็น skill move 5นะครับกองกลางเราก็จะไม่ค่อยเห็นใช่ไหมที่มันเป็น skill move 5นะเท้าดีแล้วก็ลิงก์เป็นทั้งฝรั่งเศสแล้วก็แถมเป็นยูเวนตุสด้วย นะสำหรับป็อกบา แต่ stat แบบนี้อย่างที่เราดูกันไปเมื่อกี้นะครับยิงไกลโอเคแล้วจ่ายบอลดีอยู่แล้วมี playmaker ด้วย เคมีเนี่ย ยังไงก็ต้องไปทาง Shadow นะครับ ทาง Shadow ความเร็วจะได้มาเป็น 89 นะแล้วก็ Defense เนี่ยเป็น 88 เลยนะครับค่า Defense Average จะได้เป็น 74 สำหรับป็อกบา <coughs> โอ้ความจริงมันก็ พอใส่เคมีแล้วมันก็ดูสวยดีนะ stat มันก็ครบหมดนะ ครบแบบว่าก็สำหรับกองกลางก็มีทุกอย่างอ่ะมีทุกอย่างเลยนะเลี้ยงบอลดีจ่ายบอลยิงไกล นะรับดี นะครับส่วนสูงเนี่ยสูงถึง191นะปอกบาเพราะฉะนั้นเนี่ยความคล่องตัวเราก็ต้องเผื่อใจไปด้วยนะมันก็จะไม่ได้คล่องดั่งใจหรอกนะเพราะมันสูงเก้งก้างหน่อย นะแต่มันได้ skill move 5ที่ดีนะสำหรับป๊อกกี้ ผมว่าถ้าถามถึงความคุ้มค่าผมให้ไม่คุ้มแล้วกันผมว่ามันแพงไป นะ ผมว่ามันแพงไปแต่ถามว่า stat ขี้เหร่ไหมก็ไม่ขี้เหร่นะ stat ไม่ขี้เหร่สำหรับป็อกบา นะมันก็ลิงก์บางคนยังใช้ดีมาเรียอยู่มันก็ลิงก์ดีมาเรียได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถามว่าตัวยูเว่ดีๆมีเยอะหรือยังตอนนี้ก็ยังนะครับแต่ว่าตัวฝรั่งเศสเนี่ยมันมีหลายตัวที่มันลิงก์กับที่เราใช้งานกันอยู่แล้วก็ลิงก์กับป็อกบา นะครับ มันก็จะได้เรื่องของลิงก์ทีมชาติมันจะลิงก์ง่ายหน่อย ทีนี้เรามาดู3ตัวแผงหลัง Team of the Year กันหน่อยดีกว่านะครับเป็นไงกันบ้าง มีกุกตัวนะ ฮาคิมี่ มิลิเตา แล้วก็เตโอกับ ฟันได มาเริ่มที่กุกตัวก่อนเลยราคา 900,000 กว่าแต่เดี๋ยวก็ลง นะครับกุกตัวเนี่ย ก็อัพมาจากเดิมจาก rate 90 เป็น 96 ตรงนี้เท้า 3 ก็ มาดูที่ speed ดีกว่า speed เนี่ยอัพจาก 46 เป็น 60 เลยถามว่าเร็วยังก็ อาจจะไม่ได้เร็วมากนะแต่ว่าเรื่องของ stat ผู้รักษาประตูค่อนข้างแน่นแล้วนะครับแน่นแล้ว <coughs> กุกตัวเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดถึงอะไรมากนะครับลองใช้กันดูว่าชอบไม่ชอบนะครับ AI มันนะ อยู่ที่ AI นะครับสำหรับโก มาต่อที่ผู้เล่นในสนามก็เลยตัวแรกเป็นฮาคิมี่นะครับแบ็คขวาปารีสนะครับ 4-4 work rate high medium นะครับ trait มียิงไซก้อยมี speed dribble ก็ตัวนี้เนี่ยต้องเทียบกับตัวนู้นเลยครับ ตัวล่าสุดคือตัว 87 นะครับจาก rate 87 อัพมาเป็น 94 สำหรับฮาคิมี่นะความเร็วตอนนี้คือเต็ม 99 เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ stat จ่ายบอลเนี่ย โอ้โห passing 90 แล้วนะ vision ล่อไป 88 นะครับ crossing 96 นะ short pass 92 long pass อีก 85 โอ้ เป็นแบ็คที่จ่ายบอลแจ่มแล้วนะสำหรับฮาคิมี่จ่ายบอลแบบนี้ แล้วก็ agi 93 balance 90 เนี่ย โอ้โห นะครับ defense 90 เดิมๆ heading เนี่ยด้วย heading boost มา 9 นะครับ ถามว่าเยอะไหมก็ boost มาไม่เยอะ แต่ก็เล่นได้ดีขึ้นนะสำหรับลูกกลางอากาศนะฮากิมี่ แล้วก็ jumping เนี่ย อัพมาถึงเป็นจาก 83 มาเป็น 95 แล้วเลยนะครับ jumping ค่อนข้างเยอะนะ stamina มันเยอะอยู่แล้วนะฮากิมี่ตอนนี้ 99 นะครับ strength 87 <coughs> เคมีที่เล่นตอนนี้เนี่ยโห คือถ้าเล่นเป็นแบ็คเนี่ยความเร็วมันสุดแล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่เคมีที่มันเพิ่มความเร็วแล้วใส่เป็นแบบ Sentinel เนี่ยลอง Architect หน่อย Architect มันจะได้จ่ายบอลถ้าผมว่า Sentinel นี่แหละ สวยแล้วนะเล่นแบ็คใส่ Sentinel นะฮากิมี่ถามว่าเล่น stat แบบนี้เล่นตัวรุกได้ยังเล่นได้นะ เอาจริงแล้ว stat แบบนี้เล่นตัวรุกได้นะ skill move 4เท้า4 work rate ก็ high medium แล้วมี skill ยิงไซก้อยด้วยนะฮากิมี่ใส่ไปแบบเนี่ยใส่แบบ finisher ลงไปเดี๋ยวโอ้โหนะ finishing ก็เป็น 96 คือเอาไปเล่นหน้า เอาไปเล่นปีกอะไรเงี้ยก็ได้นะครับฮากิมี่ <coughs> stat ขนาดนี้นะเล่นได้หลายตำแหน่งแล้วนะดูดิ เป็นแบ็คขวา 93 มาขึ้นเป็นปีกเป็น 94 เห็นปะ <laughs> เพราะนั้นมันเล่นได้หมดเลยอ่ะนะครับ เป็นแบ็คก็ได้เป็นตัวรุกก็ได้นะครับฮากิมี่ โอ้โห ตอนนี้ราคาเปิดตัวยังแพงอยู่ เดี๋ยวรอดูราคาไปเรื่อยๆครับนะครับมาต่อที่มิลิเตาเป็นตัวเรอัลมาดริดอีกตัวหนึ่งนะครับ skill move 2เท้า 3 ตรงนี้ work rate medium medium เหมือนเดิมนะครับ trait มีจ่ายไกลมี crosser ตำแหน่งเนี่ยเป็นได้ CB ก็ได้แล้วก็เป็น RB ได้ด้วยนะครับมิลิเตาตัวนี้ <coughs> เป็น RB ได้ด้วยความเร็วเนี่ยโหมันยังแอบกักนะ เห็นปะพอมันเป็นเซนเตอร์มันให้ความเร็วไม่เยอะมาก แต่ว่าสำหรับมิลิเตาก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะ boost จากตัวเดิมมา3 stat นะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ออกตัว 87 กับ speed ปลาย 92 นะครับ นะแล้วก็ passing 81 แต่ short pass long pass เยอะมากแล้วนะ90นะครับส่วน dribbling เนี่ย reaction boost ให้เป็น 99 เรียบร้อย ส่วน composure เนี่ย boost มาให้ 7 นะครับ ตอนนี้ composure เป็น 85 แล้วก็ balance ตอนนี้ boost จาก 60 กว่า ตอนนี้เป็น 80 เรียบร้อยนะสำหรับมิลิเตา แต่เกมรับก็แน่นๆ แล้วก็ physical ก็เยอะแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมว่ามิลิเตาเนี่ย ใส่ anchor เล่นได้แล้วนะ ใส่ anchor ไป นะใส่ anchor เล่นได้แล้วความเร็วแบบนี้ stat เกมรับเต็ม แล้วก็ strength ก็เต็ม 98 ก็เกือบเต็มอ่ะนะครับใส่ anchor เล่นได้แล้ว <coughs> แล้วถามว่าเอาไปเล่นแบ็คเล่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่ว่าเป็นแบ็คมันจะไม่แจ่มมากตรงเรื่องจ่ายบอลนะ vision มันน้อย แล้วก็เท้า 3 ก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะ skill move 2ดาวด้วย ถึงมันจะสลับตำแหน่งได้ก็น่าจะช่วยในการ จัดทีมมากกว่า แต่ถ้าเอาไปเล่นแบ็คขวาจริงๆ ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเซนเตอร์นี่แหละ แจ่มสุดแล้ว สำหรับมิลิเตานะ แจ่มสุดแล้ว ที่มาต่อที่เตโอฝั่งแบ็กซ้ายกันบ้างนะครับ การ์ดพิเศษพี่แกเยอะจัดนะภาคนี้ดูดิ การ์ดดำ out of position Team of the Tournament แล้วก็ติด Team of the Year มานะครับ skill move 3เท้า3 work rate เป็น high medium นะสำหรับเตโอ มี trait เป็น speed dribbler ขอเทียบกับตัว 89 เลยแล้วกันนะครับ ความเร็วอัพมา 2 ตอนนี้เป็น 9799 ก็คือเต็ม max แล้วแหละนะครับ แล้วก็ ตอนนี้shot power อยู่ที่ 92 นะครับ passing เนี่ย 88 นะครับ อัพมาให้ก็ค่อนข้างเยอะนะ 7 stat แล้วก็long pass เนี่ยอัพมาเป็น 10 ตอนนี้เป็น 82 แล้ว เตโอ แล้วก็ agi balance 87 balance 85 reaction 94 นะครับ dribbling 92 composure 90 โอ้ dribbling ก็ boost มา ทรงๆนะ มันอาจจะไม่ได้คล่องเหมือนฮากิมี่นะ มันเทียบกันไม่ได้นะ body มันคนละทรงนะ เตโอมันจะ ตัวใหญ่หนาหน่อยนะครับ stat เกมรับตอนนี้เนี่ย 8 จากตัวเดิม 82 ตัวนี้เป็น 88 แล้วนะครับ แล้วก็stamina เป็น 99 เต็ม max โอ้โห เตโอ นะก็คง <coughs> เก่งอยู่แล้วแหละเตโอทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะ แล้วก็อัพ stat ตัวนี้มาค่อนข้างสุดแล้ว จ่ายบอลก็ถือว่าอัพมาเยอะสำหรับตัวแบบเตโอนะ จ่ายบอลก็ดีขึ้นเยอะนะครับ stat เกมรับก็อัพขึ้นมาแน่นเลย เคมีเนี่ย ก็ sentinel อยู่แล้ว เพราะว่า ความเร็วมันเต็มแล้วนะมันเต็มแล้ว นะ sentinel ไปเลยเตโอนะ เดี๋ยวผมขอดูตัวเดิมหน่อยสิ ไม่ได้มีการอัพเท้าอัพ skill อะไรมานะเตโอ โอ้แต่แค่ stat แค่นี้ผมว่ามันก็ ตัวรุกถ้าเจอเตโอก็เหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยแล้วถ้า stat แบบนี้ นะน่าจะชนกับใครก็ได้แล้วแหละเตโอนะครับ แล้วมาต่อที่ตัวที่แพงที่สุดแล้วในแผงหลังนะครับเวอร์จิล ฟานได นะกัปตันลิเวอร์พูล skill 2เท้า3 work rate medium high สำหรับเวอร์จิลนะครับ trait ก็ไม่ต้องดูเยอะนะครับ <coughs> เรามาดูดีกว่าว่ามันอัพ อะไรเยอะบ้างครับโอ้ดูตรงความเร็วก่อนเลย speed ปลายมันอัพให้แค่2นะแต่ว่า speed ต้นมัน boost ให้9เลยนะครับมัน boost ให้9เลย นะก็ยัง ถามว่ามันชดเชยขึ้นมาให้แบบว่าดีขึ้นมากหรือยังก็ไม่ได้ชดเชยให้ดีขึ้นมากเท่าไหร่แต่ว่า มันก็ถือว่ามันก็อัพให้มาเยอะแหละ9 stat นะครับส่วนเรื่องการจ่ายบอลเนี่ย โอ้ short pass กับ long pass แน่นปึ๊บนะครับ90กว่าเรียบร้อย นะครับส่วนเรื่อง dribbling เนี่ย ดู balance บวก20นะครับ agi บวก17โอ้โห ยัดไส้มาแบบสุดๆและ EA บอกว่าให้เท่านี้ก็เยอะแล้วนะครับ balance ตอนนี้เป็น75กับ agility เป็น80นะครับแต่ค่าสำคัญสำคัญเนี่ยตรง reaction นี่ครับ99แล้วก็ composure 99นะครับ นิ่งสุดแล้วก็ reaction เยอะสุดแล้วนะครับตรงนี้ defense เนี่ย97แล้วนะครับเต็มปิบไปเลยกับphysical ก็94นะครับ ผมว่าความจริงเคมีเนี่ยปกติยังไงเราก็ใส่ Shadow ใช่ไหม อันนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนเกมรับมันก็จุกแน่นๆจุกๆแล้วอะ ถ้ามองไปทางแบบ ใส่เป็น Catalyst อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันนะฮะมันก็ได้เหมือนกันมันก็จะได้ชดเชยเรื่องจ่ายบอลอะไรมานะครับถ้าอยากได้ดูดิใส่ Catalyst ไปฟรีคิก88นะฟันได ฟรีคิก88นะครับเอาไปยิงฟรีคิกได้อยู่ แต่ถ้าเดิมๆผมก็ยังเชียร์ไปทาง Shadow นะถ้าไม่ได้แบบพิเรนอะไรมาก นะฟันได น่าจะแพงอ่ะตัวนี้นะครับถ้าเปิดได้มาก็คือจบใช้กันไปยาวๆนะครับใช้กันไปยาวๆเลย เป็นไงบ้างทุกคน stat Team of the Year กองหลังรวมถึง Pogba SBC นะครับถูกใจไม่ถูกใจอะไรยังไงฝากคอมเมนต์บอกกันทีนะครับว่า ชอบตัวไหนหรือไม่ชอบตัวไหนนะครับหรือว่าใครเปิดได้ตัวไหนมาแล้วเนี่ยก็เมนต์บอกกันได้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ